สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนกุหลาบวิทยา แก๊งพิทักษ์โลก กับครูทีน by Sabina คิดดี ทำดี ยกแก๊ง นี่อ่านหนังสือกัน เรื่องนี้สนุกนะ สนุกเหรอ
ที่เรื่องเรื่องมันเป็นยังไง
ก็เรื่อง
เฮ้ยใกล้เวลาเรียนแล้วเรารีบเข้า
ไปไป
เรียนกันเถอะ ไป เฮ้ยเขาเร็วอ่ะ เจ๊ ดีนะที่เรากลับมาเนี่ยไปพัดลมก็ไม่ปิด ใช่ป่ะ
ช่วยกันประหยัด
ช่วยกันประหยัดโลกเลย งั้นปิดพัดลมดีกว่า แล้ว อยากให้ทุกคนทำตามด้วยช่วยกันประประหยัดพลังงานแล้วก็ ทำให้โลกของเราไม่ร้อนขึ้น